ครับวันนี้ก็มาปลูกสมุนไพรเช่นเคยนะครับ จริงๆแล้วเราก็ปลูกสมุนไพร ในพื้นที่สาธารณะไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าไร่นะครับ ร่วมกับกรมป่าไม้โดยใช้สมุนไพรผสมปลูกไปกับป่าไม้เลยนะครับ ก็เป็นสมุนไพรหลากหลายที่เราปลูกกันนะครับ ก็ชาวบ้านก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ในตำบลหนองเรืออำเภอนาเชือกนะครับ วันนี้ก็มาปลูก สมุนไพรเช่นเคยนะครับ วันนี้มาปลูกต้น ชุมเห็ดเทศนะครับ ปลูกในพื้นที่ของลำห้วยนางแหวงนะครับ เพราะว่าดิน ทลายลงมาที่แมคโครจกนะครับอย่างนี้นะครับ เราก็ปลูกต้นไม้เป็นบางส่วนแล้วนะครับ แล้วก็กอไผ่ด้วยนะครับนี่ฮะ วันนี้ก็มาปลูกสมุนไพรชุมเห็ดเทศ เป็นต้นไม้สูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ แล้วก็รากเยอะมากนะครับ ช่วยจับหน้าดินได้ดีนะครับ สรรพคุณประโยชน์ทางยาก็คือช่วยแก้น้ำเหลืองเสียนะครับ คนที่มีอาการคันนะฮะ แล้วก็เป็นงูสวัสด์เริมไฟลามทุ่งนะครับ เราก็ใช้ใบนะครับตำพอกนะฮะผสมกับเหล้าขาวนะครับ ก็จะช่วยแก้อาการงูสวัสด์เริม ไฟลามทุ่งแก้ตุ่มพุพองได้ดีมากๆนะครับสมุนไพรชนิดนี้นะครับ ส่วนลำต้นนะครับก็ยังอยู่ใน ตำรับยาของ ผู้ป่วยที่รักษาเรื่องโรคเอดส์นะฮะแล้วก็สะเก็ดเงินได้ดีนะครับ ใช้ลำต้นนะใช้สมุนไพรอย่างพอดีอย่างถูกวิธีนะครับ ลำต้นก็เป็นสมุนไพรที่ ช่วยแก้น้ำเหลืองเสีย คือใช้ลำต้นที่แก่แล้วนะครับลำต้นก็จะออกมีลักษณะสีน้ำตาลดำนะครับ ถึงใช้ได้นะครับ ถ้ามี สีเขียวแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ ยังไม่มีสรรพคุณทางยานะครับ ถ้าใหญ่แล้วประมาณรุ่นแขนเราครับ นะเท่าแขนเราถึงจะใช้งานได้นะครับ อย่างนี้ใช้งานไม่ได้นะแต่ใบใช้ได้แล้วนะครับ ประโยชน์ทางยาใช้ได้แล้ว แต่ว่าลำต้นต้องให้แก่ก่อนนะครับ หรือมีลักษณะอาการอย่างเช่นสีดำออกน้ำตาลดำหรือลำต้นที่แก่แล้วประมาณหนึ่งปีถึงใช้งานได้นะครับสมุนไพรชนิดนี้ เป็นสมุนไพรที่ช่วยแก้น้ำเหลืองเสียนะครับ คนที่เป็นโรคเอดส์โรคสะเก็ดเงินสามารถนำไปต้มดื่มทานได้ แล้วก็ยังเป็นสมุนไพรที่ช่วย ขับพยาธิได้ดีมากๆนะครับนะโดยผสมกับอย่างเช่น ว่านขมิ้นดำนะนำไปต้มน้ำดื่มรวมกับ ชุมเห็ดเทศนะครับ ก็จะช่วยขับพยาธิได้ดีนะครับ ส่วนใบนะครับ คนที่มีรังแคนะครับ มีอาการคันหนังศีรษะนะฮะเวลาเกาก็จะมีรังแคขาวตามเสื้อผ้านะครับ เราใช้สมุนไพรชุมเห็ดเทศนี่นะครับนะฮะ ประมาณสองกำมือนะครับ นำมาตำกับ ใบหมี่นะฮะหรือต้นหมี่บ้านเรานี่แหละครับ ต้นหมี่นะฮะ นำมาตำพอกเอาแต่น้ำนะครับ ชโลมบนหนังศีรษะ ก็จะแก้อาการผมร่วงนะฮะแล้วจะแก้อาการ รังแคได้ดีมากๆนะครับ ก็จะไม่เป็นรังแคอีกเลยนะครับสมุนไพรชนิดนี้นะครับ ชุมเห็ดเทศนะฮะ เป็น ไม้พุ่ม ขนาดกลางนะครับ แล้วก็มีรากเยอะมากเราก็จะปลูกตามชายห้วยนะฮะ ส่วนเราปลูกไว้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษานะครับแล้วก็ ยังหาสรรพคุณทางยาได้นะฮะเราปลูกไว้เราไม่ได้ไม่ได้แพงไม่ได้ห่วงนะครับใครอยากจะเอามาเข้ายาหรือหมอยาท่านผ่านมาเจอเขาอยากได้ก็ให้เขาไปเข้าตำรับยาได้นะครับแล้วก็ยังไปใช้ เกี่ยวกับโรค ลัมปีสกินหรือวัวที่มีแผลขึ้นตามลำตัวนะก็สามารถไปรักษาได้ โดยนำไปตำกับ ใบเป้านะฮะ ว่านหางจระเข้นะฮะ ใบมีนะครับแล้วก็ชุมเห็ดเทศสี่อย่างนี้นะครับก็จะช่วยแก้อาการอักเสบผุพองเป็นหนองได้ดีมากๆนะครับสมุนไพรชุมเห็ดเทศถ้าใครที่มีวัวป่วยนะฮะที่เป็นแผลเป็นอะไรก็สามารถนำไปตำพอกได้เลยนะครับไม่มีผลข้างเคียงไม่มีอันตรายนะครับเพราะสมุนไพรชนิดนี้ไม่มีการอักเสบนะไม่มีการพะโลหรือไม่มีการปวดนะฮะ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ทั้งคนทั้งสัตว์นะครับถ้าใครที่ผ่านมาเจอตรงนี้ก็สามารถนำเก็บไปใช้ได้เลยนะครับหรือมาศึกษากับป่าชาวบ้านก็ได้หรือหมอยาพื้นบ้านก็ได้นะครับว่าใช้อย่างไรให้ถูกวิธีนะครับสมุนไพรชุมเห็ดเทศเราก็มาปลูกตามที่ฐานะเพื่อประโยชน์ โดยรวมของคนทั่วไปสามารถนำไปใช้ได้นะครับนี่เป็นลำห้วยนะฮะดินก็จะสะพังทลายลงเราก็มาปลูกไว้เราก็ปลูกไว้หลายอย่างแล้วนะครับที่เห็นนะครับเราก็ปลูกไว้เยอะแล้ว นะอย่างเช่นก้นจ้ำนะฮะ แล้วก็พวก ไพรนะเราก็ปลูกไว้เยอะแล้วนะครับเป็นสมุนไพรโดยรวมนะฮะเพื่อให้คนใช้ประโยชน์ร่วมกันได้นะครับ สมุนไพรบ้านเราชุมเห็ดเทศนะครับสวัสดีครับ